กุมาร TRAVEL ของเราวันนี้มาโผล่กันที่จังหวัดอะไร
นคร
นคร
น
ลก
รกเหรอ
นรกนครนรกเลย
ตายแล้ว
วันนี้นะ เราอยู่สาริกา Adventure Point นะฮะ เพื่อที่จะมาทำกิจกรรมเยอะแยะมากมาย วันนี้จะออกแนวแบบ Adventure กันหน่อย
พามาลุยๆใกล้ๆกรุงเทพซึ่งกิจกรรมก็เป็นธรรมชาติมากๆเช่นขับ ATV ลงไปในน้ำนั่งเรือแบบล่องแก่ง
ล่องแก่ง
หรือว่าจะเล่นน้ำตกที่แบบดังๆของที่นครนายก
จริงๆที่นี่เขามีเยอะแยะนะ แบบมีโกคาร์ทมีเพนบอลอะไรอย่างเงี้ย แต่เด็กๆทำไม่ได้ไง
ไม่เป็นไรก็ทำได้เท่าที่ทำได้โอเคไหมคะ โอเคไหม พร้อมไหม พร้อมไหม เอาละลุยดีกว่า
มาแล้ว
ปีนลูกปีนเก่งมากพี่ลิน มันเกิดอะไรขึ้นไหนเล่าสิขามันเป็นอะไร ขามันเป็นอะไร ขาสั้นใช่ไหม ไป อุ้มหน่อยครับ
โอ้ยนั่งหลังเลยเหรอ
โอเคไป
adventure เลยนะเนี่ย
ลุยลุยลุยพร้อมไม่พร้อมพี่ล่า
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว เย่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 ดิงดิงดิงโดงดิงดิงเดดิงดิงโดงดิงดิงเดดิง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  ดิง ไปลุย
เราจะไปแล้ว
เอาเร็วๆเดี๋ยวนะตกรถนะเนี่ย
เอเว
เดนอยากเล่นแล้วเหรอ
เอเว
เลยเรียกมาเลย
ตาตาเร็วๆไม่รอหรอกไม่รอหรอก
ล่ารอไหม โอ้โหมาค่ะอุ้มค่ะอุ้มค่ะอุ้ม ไป ถึงแล้วกิจกรรมแรกของเราคือขับรถ ATV ผ่านน้ำตกโอ้โห ฟังดูลุ้นมากเสียวไส้มากเอาละ
แล้วเดี๋ยวแต่ก่อนหน้าที่เราจะไปเราจะลงเล่นน้ำก่อน นะฮะที่สระว่ายน้ำที่เขามีเตรียมไว้ให้เรา <laughs> ไม่ใช่เหรอ
เสร็จแล้ว
พี่ล่าขาแต่งตัวไปขับ
ไม่ใช่
ATV หรือว่าแต่งตัวไปถ่ายแบบคะ
แตงโมใส่ปากกาไปตรงนี้ พอแล้ว
แต่งตัวเสร็จแล้วเหรอคะ อันแน่
พวกเราพร้อมแล้วนะคะ
อันแน่
รถ
อันแน่
เรามีใครบ้างบอกสิ
มีใครบ้าง
มีใครบ้าง
มีเอเดนมีมีมี
โอเครถเราจะไปเร็วหรือไปช้า
ไปเร็วไปเร็ว
เร็ว ผิดคนแล้วล่ะไปเร็วนะ
เดี๋ยวก่อน
คอนเซ็ปต์ชัดเจนช้าช้าแต่ชัวร์ชัวร์
เอาช้าหรือเร็ว
เร็วเร็ว
ช้าลูกไปกับแม่ได้แค่ช้าลูกช้าลูก เร็วไม่ได้เร็วต้องเปลี่ยนคันทันที
ขั้นของเราได้อยู่
เร็วมากลูก พร้อมไหมคิริน
พร้อม
สู้ไหม
สู้
โอเคนะไปกันเลย
บ๊ายบายไปเลยลุย ทำไมไม่ไปอ่ะ ทำไมมันไม่ไปอ่ะพี่
เย้ บ๊ายบาย
เอาละค่ะเราจะมาแวะดูกวางกัน
ไปพี่กวาง ตัวเล็กตุ้มเปะเลยอ่ะ
Baby deer
ตรงหัวงอกออกมาเรียกว่าอะไรคะเดี๋ยวมันมีให้เลือกนะระหว่าง หู เขา
เขา
หรืองา อะไร งาโอเค เอาละค่ะไปต่อนะคะ
ไปแล้ว
เรากำลังจะลงแล้วนะ โอ้ย โอ้ยโอ้ เราออกมาจากน้ำได้แล้วทุกคน โอ้โห โอ้โห โอ้ โอ้ เย้
เมื่อกี้ ATV เสร็จเรียบร้อยนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปล่องแก่งค่ะ ก็เด็กๆเตรียมตัวเปียกเรียบร้อย มันต้องมันแน่นอน ใช่ไหมนะ มันจะมันไหม
มันจะมันมาก อ่ะเราต้อง
เราจะให้ดูบรรยากาศก่อนนี่ เดี๋ยวเรามายืนให้ดูว่าข้างหลังเรานี่คือ การผจญภัย
ครับ
ใครจะนั่งเรือแบบนี้บ้างหรอ แล้วถ้าเกิดว่าน้ำตกมาแรงๆเรายกมือเลยไหม เดี๋ยวซ้อมเฮ้
1 2 3
น้ำลงแล้ว เดี๋ยวเราจะทำอะไรกันคะ
ล่องเรือ
ล่องเรือเหรอ เฮ้ยเดินมาแล้วมาโอ้ยโอ้ยเด่น เดี๋ยวเดนจะทำอะไรรู้เดนรู้เปล่า
ล่องเรือ
ล่องเรือ
พี่เลนมาแล้ว
ในแม่น้ำอย่าลงไปดูสิ ไป ไป ไปทีละคน อ่ะลงไป
<laughs>
เป็นยังไงบ้าง
ยังไงบ้าง ขึ้นเรือเปล่า
ขึ้น
มา เดินไปเลย โอเค เก่งมาก
เฮ้ย
โอเค
ไป ไป เอ้ยพี่เดนหนึ่งสองเฮ้อ
พี่เดน
เฮ้อ เฮ้อเออ ไปเลยพร้อมแล้วทุกคนอยู่บนเรือแล้วไป ไหวปะเนี่ย There's a paddle here.
เขาดูแบบว่าจริงจังอะ ของเราแบบเราเหมือน
ทำไมเขาดูจริงจังแล้วของเราช้า
นี่นะคะบรรยากาศดีมากให้ดู
เห็นอะไรสีส้มๆอ่ะ
อะไรอะคะ เร็วเร็วเร็วค่ะ คนพายเร็วเร็วค่ะ
พายหน่อยพายหน่อย โอ้ยชนไม้ชนไม้ลบ ชอบโอ้ย
ไปต่อไปได้แล้ว ไปดูนะ เอาล่ะ อาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ หิวไหมคะ
หิวเราก็เลยมาที่นี่ครับแวะมาที่ตลาดเท่งเถิดเทิงนะครับผมของพี่เท่งนี่เอง
มาก ใช่ก็เป็นตลาดที่มีขายของกินขายซื้อของอะไรได้หมดเลยนะ ก็อยู่ใกล้ๆ
ถูกต้องก็คืออยู่ในนครนายกนี่แหละ
ต้องเลยก็เดี๋ยวเราดูซิว่ามันมีอะไรกินอะไรช็อปบ้างเนาะ
ถูกต้อง
เดนหิวยัง
เก็บแล้วเก็บแล้ว
อิ่มหรือหิว
หิว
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 อ้าว มามีเจอเพื่อน เพื่อนเป็นหุ่นยนต์ เดี๋ยวมามีพาไปดู ไป เนี่ยจับได้ เนี่ยจับได้ พี่แก้มมาดิพี่หันมาดิ อุ้ย
คนจีน
อืมเฮ้ย
อ่ะ
เว้ยบ๊ายบาย
ลองจับ
นี่พี่ลาใส่
บายบายให้พี่เขาหน่อย
เอ้ย บ๊ายบาย อันนี้คืออะไร
ใช้ไหม
สายไหมเหรอคะกินได้ไหมคะไหนกินให้ดูหน่อย
อยู่กินข้าวก่อนอยู่กินข้าวก่อน
โอ้กินได้กินได้เดี๋ยวนะให้กินไหนชิมให้ดูสิ เป็นไงคะรสชาติ
อร่อย
อร่อย อุ้ยหายไปเลย
แอบกิน
แอบกินใครจะมาแล้ว
มี
มีจะมาแล้วใครมาข้างหลัง
ข้าวกินยัง รู้ใช่ไหมว่าผิด แล้วยังไง
มีแอบอันแน่
เป็นยังไงบ้าง
เป็นยังไงบ้างจบแล้วเนาะกินข้าวสบายมากอร่อยมากเลยนะตอนนี้เราก็อยู่ที่ตลาดพี่เท่งเถิดเทิงนะครับที่นครนายกเนาะ
ต่อนครนายกเนาะก็สนุกมากเลยมีกิจกรรมเยอะแยะมากมาย
จริงอันนี้เราทำกันแบบ ยังไม่ได้แบบ เสี้ยวหนึ่งของนครนายกเลย
ยังไงถ้าชอบนะคะกดไลค์กดแชร์สามารถตามรอยเรามาได้นะ
ครับ
จังหวัดนครนายกนะคะก็มีอะไรให้ทำเยอะแยะมากมายวันนี้พวกเราไปก่อนนะ
ฝากด้วยนะครับกุมาร TRAVEL ไปก่อนเจอกันอาทิตย์หน้าเวลาเดิมวันนี้
bye bye ก่อน
bye bye
กุมารเทเวล